ครับท่านผู้บังคับบัญชาและท่านที่เคารพครับในขณะนี้นะครับท่านประธานในพิธีและท่าน พลเรือตรีเทิดเกียรติอินแก้วครับท่านผู้บัญชาการกองพลนาวิกโยธิน ผู้บัญชาการนาวิกโยธินครับก็เดินทางถึง ในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพในขณะนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญและก็ นะครับจะเป็นพิธี สวดมาติกาบังสุกุลนะครับผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านพลเรือตรีเทิดเกียรติอินแก้วครับผู้บัญชาการกองพลได้กรุณาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาทางด้านโน้นครับเชิญเชิญการครับ ถึงซ้ายนะครับประนมมือครับ นะครับเดี๋ยวท่านยังที่รองครับเชิญครับ
ติสเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจ
มิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุอามะพัน ลม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระ หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยา ธรรมาสุขายเวทนายสัมปวตาธรรวิปากธรรมธรรมาเทววิ วาสนวิปากธรรมธรรมอุปาเทนุปาเท นุปาทานิยาธรรมาสังกิเรตสังกิเรสิกาธรรมาอสังกิเร ธรรมาอวิตากวิจารมตาธรรมาอวิตากวิจารธรรมมหา ธาธรรมาเนวทัสเนนะนภาวนา ยมหาตาภนายมหามิโน ธรรม เนวาจยคามิโนนาปจยคามิโนธาเทธาธรรมาเรส ธรรม จะติ ปณีตาธรรมามิราติโยธรรมาอุปา ธรรมาอนาคต ธรรมาปัจจุบัน ธรรมา อาจาตาธรรมา วหิตาธรรมา อาจาตา ธรรมนาธรรมา สนะสา ธรรมา นิทาสนะสาปฏิฆาธรรมาอนิทาสนะปฏิฆา เหตุปัจจารมณปัจจโยจโยอาเสวนปัจโยกรรมปัจจโย กปัจจโย หา โยอินทรียปัจจโยชาปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยปโยตปัจจโย ทิปัจจโยนาทิปัจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย ยะถามิโน โอปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อานิจจาวตสังขาราอุปา ธัมมิโน อุปาจิตวโน อุปาจิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข ยะถาวาริวามิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวันชันตุ โภ วินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ทีฆายุโกภาวะอภิวาทนาทันติอายุวันโนสุขัง ภะรังอาทาสิเม อากาสิเมยาติเมตตาสขาจะเมเปตานังทาขินังทาชาปุเพกตมโนสระนาหิโรนังวเตตา นามาทายะเอวะเตฐานติยาตโยอายัญจะโคทาขินาเทนะสังฆัมหิสุปฏิทิตาทีคารตาหิตายาสถานะโสอุปกาปติโสยาติธรรมโมจะอายังนิทาเวนัสทาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคล ราคัน
ผู้บังคับบัญชาแล้วนะครับได้รับพระราชทานนะครับซึ่งจังหวัดนะครับเมื่อกองเรือพระราชทานเข้ามาในพื้นที่นั้นนะครับผู้ร่วมพิธีก็นั่งอยู่ในท่าอากาศสงบนะครับไม่ เข้าแสดงความเคารพนะครับในเวลานี้ก็ขอ พิธีนะครับเพื่อให้ประมาณสิบสี่นาฬิกา เป็น นายทหารซึ่ง
ชุดแรกเป็นครอบครัว
สังกัดหน่วยราชการของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดและกองพันทหารที่สองชุดที่สามก็จะเป็น ทหารผ่านศึกนะครับชุดที่สี่ก็จะเป็นญาติของข้าราชการเช่นเดียวกันนะครับซึ่งการจัดแต่ละชุดนั้นจะเป็นชุดละสี่นายนะครับชุดละสี่นายทอดผ้าไตรบังสุกุลพร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้นก็อนุญาตเมื่อเวลาประกาศชื่อแล้วนะครับขอความกรุณานะครับท่านที่อยู่ทางด้านไกลๆนั้นเดินเร็วนิดนึงครับในขณะนี้ครับ
ทั้งหมดซ้ายขวาหัน
เมื่อชุดปกติขาวเข้ามานั่งประจำที่เรียบร้อยก็จะเข้าสู่พิธีการ ทอดผ้าไตรบังสุกุลนะครับเป็นลำดับต่อไป เจ้าหน้าที่ที่จะเป็นผู้เข้ามาประจำที่ เข้ามาอยู่ใกล้ๆครับ
ได้ไหมมันได้ไหมตรงนี้ไหม
นะเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ
เดี๋ยวหมุน
ขอกราบอาราธนาพระครูสิริกิติยาภรณ์เจ้าคณะตำบลสองพี่น้องเจ้าอาวาสวัดบ้านเสี้ยนเป็นองค์พิจารณา
อีกองหนึ่ง
เรือเอกชำนาญสวัสดิ์ครับ สี่ท่านครับเรียนเชิญครับ
ชุดที่สามชุดที่สองจำนวนสี่ไตรสี่ท่านนะครับ เชิญครับ อาราธนาพระคุณท่านพระคุณเจ้าสี่รูปประกอบด้วย หนึ่งพระครูวิมลธรรมพิทักษ์เจ้าคณะตำบลประกาศเงาเจ้าอาวาสวัดหนองคัน รูปที่สองกราบอาราธนาพระครูสุตสิกขากรเจ้าอาวาสวัดทุ่งเบญจา รูปที่สามกราบอาราธนาพระครูสังฆรักษ์เลิศพิทักษ์จันทปัญโยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหนองบัวและรูปที่สี่กราบอาราธนาพระครูปราวุฒิอนาลโย พันธ์
ลำดับต่อไป ชมทางผ่านศึกขอเชิญเรือเอกสุเทพสุนทรรัตน์จ่าเอกธนงศรี ศรีโคตร และทหาร เพื่อและ ท่านเชิญครับ
กราบอาราธนาพระคุณเจ้าสี่รูปนะครับลำดับที่หนึ่งกราบอาราธนานิมนต์พระสำราญ ปัญญาปัสสโตวัดลำพันรูปที่สองพระมหาชยกรเขมจิตโตเจ้าวาดวัดเนินกลาง รูปที่สามกราบอาราธนาพระ ชิน รักษาการเจ้าวาดวัดเขาตะโกและรูปที่สี่กราบอาราธนาพระมหาโภคินสุจิตโตวัดหนองบัวทั้งสี่รูปเป็นองค์พิจารณา
ครับชุดต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณวัฒนชัยเขียวลือคุณปิยวุฒิอึ้งวิเชียรผอ.มนัสนันท์เครือเอี่ยมและคุณเฉลยชัยสืบครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
กราบอาราธนาคุณเจ้าสี่รูป กราบอาราธนาพระกฤษเตชวโรเลขาเจ้าคณะตำบลเขาแก้วเขตสองวัดตาเหลียวนอก พระสมโพธิโสภณศรีโลเลขาเจ้าคณะตำบลสองพี่น้องผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านซิว สามกราบอาราธนาพระจำรูนธรรมวโรเลขาเจ้าอาวาสวัดสามผานและสี่ อาราธนา พระมหาสัพโกวัดหนองหงส์ทั้งสี่รูปเป็นองค์พิจารณาครับ
ลำดับต่อไปครับคุณสนั่นทองศรีคุณบุญชูจงดีและคุณสมชาย ทั้งสี่ท่าน
พระราธนา สี่รูปประกอบด้วยหนึ่งพระครูปลัดนิวัฒน์ธรรมโชโต เลขาเจ้าตำบลตะกาดเงาวัดหนองคัน สองพระใบดิกาสุทธิพันธ์จารุวันโนเลขาเจ้าคณะตำบลเขาใบสี วัดเขาใบสีสามพระพัส
นายบุญมาไหมทองและนายวินัยหานจิตครับขอเชิญครับ
กราบอาราธนาพระคุณเจ้าสี่รูปเป็นองค์พิจารณาประกอบด้วยหนึ่ง พระมนตรีภัทรธรรมโมวัดสามผาน สองพระพิจิตรจารุวังโสวัดสามผาน สี่พระจตุพรโรวัดหนองหงส์และสี่กราบอาราธนาพระคุณเจ้าวัดทุ่งเบญจาอีกหนึ่งรูปเป็นองค์พิจารณา กราบอาราธนาพระคุณท่านสี่รูปครับ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีพระราชทานเพลิงศพ ลอง
หมายรับสั่งที่ เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า สำนักพระราชวัง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานเพลิง เรือเอกสมรักบุญเกิด จอหอ ข้าราชการบำนาญสังกัดกระทรวงกลาโหม ณ เมรุวัดสามผาน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี วันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลานาฬิกา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานหีบลายก้านแยกประกอบศพ สามผาน ที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสอง นาฬิกา เชิญหีบศพเวียนเมรุ แล้วเชิญขึ้นตั้งบนจิตกาธาน เวลา สิบสี่ นาฬิกา พระราชทานเพลิง ทรงพระราชพิธี นำเรือเอกสมรักบุญเกิด เพื่อทราบ ติดต่อขอรับกล่องเพลิงพระราชทาน ที่กระทรวงวัฒนธรรมไปปฏิบัติ พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล เลขาธิการพระราชวัง
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ เรือเอกสมรัก บุญเกิด ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความเศร้าโดยญาณวิถี ถึงดวงวิญญาณของเรือเอกสมรัก บุญเกิด ได้ด้วยประการใด ในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูง ในวันท้ายแห่งชีวิต ข้ พระพุทธเจ้า ผู้เป็นบุตร ธิดา และหลานๆ ขอพระราชทาน กราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้ เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม เป็นสัพพสิริมงคล แก่ข้าพระพุทธเจ้าและวงศ์ตระกูลตลอดไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวบุญเกิด
เรียนพลเรือตรีเทิดเกียรติ จิตแก้ว ผู้บัญชาการกองพลนาวิกโยธิน หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ตลอดทั้งผู้มีเกียรติที่เคารพ พิธีพระราชทาน เรือเอกสมรักบุญเกิดในวันนี้ เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณและรำลึกถึงเป็นวาระสุดท้าย ดิฉันนางสาวลัคนาพรบุญเกิด บุตรีของเรือเอกสมรัก จึงขอนำประวัติและคำไว้อาลัยของผู้วายชนม์มาเรียนให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน เพื่อได้ทราบโดยสังเขปดังนี้ เรือเอกสมรักบุญเกิด เป็นบุตรของนายน้อยบุญเกิด กับนางทองสุขบุญเกิด เกิดมาเกิดเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ณ บ้านเลขที่ สองสามสอง ตำบลโกรกกราก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร มีบิดามารดาแปดคน คือ หนึ่ง นายสมเกียรติบุญเกิด เสียชีวิตแล้ว สอง เรือเอกสมรักบุญเกิด ผู้วายชนม์ สาม นางสมคิดบุญเกิด เสียชีวิตแล้ว สมคิดบุญเกิด ห้า นายบุญเลิศบุญเกิด หก นางบัวลอยบุญเกิด เจ็ด นางบุญลือบุญเกิด และแปด นายบุญล้อมบุญเกิด เรือเอกสมรักบุญเกิด สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนเทศบาลวัดโกรกกราก เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ได้ประกอบอาชีพเป็นชาวประมง ต่อมาเมื่อถึงเกณฑ์คัดเลือกทหาร ได้รับการคัดเลือกเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ในตำแหน่งพลทหาร สาหัส และในระเบียบวินัย รวมด้วยกับการอบรมหลักสูตรเพิ่มพูนความรู้ต่างๆ จึง ได้ และ หนึ่ง นางสาววันบุญเกิด สอง นายชัยวัฒน์บุญเกิด สาม นางสาวลัคนาพรบุญเกิด เรือเอกสมรักบุญเกิด มีอุปนิสัยโอบอ้อมอารี รักหมู่คณะ รักพี่ รักน้อง รักผู้ใต้บังคับบัญชา และเป็นผู้ให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา เป็นผู้มีความอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ มีน้ำใจอันประเสริฐ ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่ได้ปฏิบัติหน้าที่ในการรับผิดชอบ ได้ทุ่มเททั้งแรงกาย แรงใจ และสติปัญญา ทำงานเพื่อสร้างคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติในด้านต่างๆ นับเป็นอเนกอนันต์ เป็นผู้มีความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ให้การอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาอยู่เป็นเนืองนิตย์ ในด้านครอบครัวได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำครอบครัวได้อย่างดียิ่ง เป็นคู่ชีวิตที่ดีของสนุกสนานมองโลกในแง่ดี จึงทำให้ครอบครัวมีความสุขเป็นอย่างยิ่ง เรือเอกสมรักบุญเกิด ได้ลาออกจากราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื่องสมองเสื่อม ได้รักษาตัวเรื่อยมาภายใต้การดูแลของครอบครัว จนมาถึงเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้เสียชีวิตลง ณ โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี และในปอด สิริอายุรวม หกสิบเก้า ปี การจากของเรือเอกสมรักในครั้งนี้สร้างความเศร้าโศกเสียใจแก่